บริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชนผนึกกำลังกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะเปิดตัวโครงการใหม่ค่ะที่มีชื่อว่าโครงการแม็คโครเคียงข้างเกษตรกรไทยสู้ภัยโควิดเดินหน้ารับซื้อสินค้าเกษตรผักผลไม้สินค้าประมงผ่านการรับซื้อโดยตรงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเพื่อมุ่งที่จะช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แล้วก็ตั้งเป้าหมายเลยค่ะว่าจะรับซื้อผลผลิตเพิ่ม 20% ในปีนี้ค่ะ
ผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ที่ยังไม่แน่นอนว่าจะจบลงโดยง่ายและอาจยืดเยื้อไปอีกหลายเดือนสร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรจำนวนมากต้องเผชิญกับปัญหาระบายผลผลิตไม่ทันล่าสุดกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้ประสานความร่วมมือกับบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชนเปิดตัวโครงการแม็คโครเคียงข้างเกษตรกรไทยสู้ภัยโควิดเดินหน้าสนับสนุนผลผลิตจากเกษตรกรไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างรายได้สู่ท้องถิ่น โดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าความร่วมมือในครั้งนี้แม็คโครจะรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรคุณภาพจากเกษตรกรโดยตรงไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้สินค้าประมงมาจำหน่ายให้ถึงมือประชาชนอย่างต่อเนื่องซึ่งจะทำให้การแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรล้นตลาดและราคาตกต่ำเป็นไปได้ด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
จากความร่วมไม้ร่วมมือนะครับระหว่างกรมการค้าภายในกับทางแมคโครนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับเราก็ได้มีการปรับวิธีการทำงานร่วมกันนะครับเพื่อให้การแก้ไขปัญหานั้นรวดเร็วยิ่งขึ้นทางพาณิชย์จังหวัดเองนะครับซึ่งอยู่ต้นทางนะครับก็สามารถที่จะประสานเชื่อมโยงกับผู้จัดการได้เลยนะครับกรณีที่สินค้าใดมีปัญหาด้านการตลาดก็สามารถที่จะไปเชื่อมโยงได้เลย
ด้านนางสิริพรเดชสิงห์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการสื่อสารองค์กรบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชนกล่าวว่าที่ผ่านมาแม็คโครรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรรายย่อยอย่างต่อเนื่องทั้งผลไม้ตามฤดูกาลผักสินค้าประมงพร้อมวางแผนส่งเสริมการขายกระตุ้นการบริโภคให้กับลูกค้าทุกกลุ่มผ่านสาขาทั่วประเทศ รวมถึงจัดตั้งศูนย์กระจายสินค้าภูมิภาคสร้างโอกาสให้เกษตรกรส่งผลผลิตมาขายโดยตรงมากขึ้น
แมคโครเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ กระบวนการทำงานที่เราปรับเปลี่ยนเนี่ยจะทำให้การรับซื้อเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากปริมาณการรับซื้อที่เราทำเพิ่มขึ้นเนี่ยเรามีการตั้งศูนย์กระจายสินค้าภูมิภาค เพื่อการขนส่งจะได้สั้นนะคะ สินค้าถึงผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว
สำหรับผลผลิตที่รับซื้อจากเกษตรกรรายย่อยในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้ประกอบด้วยฟักทอง 303 ตันเผือก 200 ตัน หน่อไม้หวาน 208 ตัน พริกสด 30 ตัน สับปะรดปัตตะเวีย 18,000 ผลต่อเดือน สละอินโด 16 ตันต่อเดือนรวมถึงสินค้าประมงอย่างปลานิลรับซื้อไปแล้วมากกว่า 3 ตันและยังมีโครงการรับซื้ออย่างต่อเนื่องซึ่งสามารถสนับสนุนเกษตรกรได้รวมกว่า 900 ครัวเรือน อีกทั้งปัจจุบันแม็คโครยังมีเกษตรกรรายย่อยที่เป็นคู่ค้ามากกว่า 7,000 รายและมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามสถานการณ์ต่างประเทศมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะคะเพราะว่านำวัคซีนล็อตที่จะต้อง